สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอจะมาชวนหลังจากที่ทำ ต้มขาไก่เสร็จแล้วต้มขาไก่นี่ใครชอบเห็ดก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ ส่วนลุงฮันแกไม่ได้ซื้อเห็ดชิมเป็นยองมาให้เอก็เลยไม่ได้ใส่ไปนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่เห็ดนางฟ้าเห็ดฟางหรือเห็ดชิมเป็นยองลงไปได้นะคะ รอบที่แล้วเอทำเอก็ใส่เห็ดชิมเป็นยองลงไปนะ แต่รอบนี้ก็ ไม่ได้ใส่เพราะว่าลุงแกไม่ได้ซื้อมานะ เรามาทำข้าวผัดกันค่ะ แต่อร่อยนะคะ ไม่ได้ใส่ชูรสเลย ใส่ น้ำมันลงไป เอ๊ะจะไม่ใส่กระเทียมนะ เพราะลุงแก ไม่กินกระเทียมนะคะเพื่อนๆลุงแกไม่กินกระเทียม เอ๊ะก็จะไม่ใส่กระเทียม ล้างไข่แป๊บ ไข่ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยสีขาวเนี่ยคือไข่ไก่นะคะไม่ใช่ไข่เป็ดนะ รอบที่แล้วเอ๋บอกผิด เอ๋บอกเพื่อนๆว่าไข่เป็ดจริงๆแล้วไม่ใช่นะ เป็นไข่ไก่ ฮอลแลนด์ก็มีไข่ไก่สีขาวนะคะ ที่เขาแบบว่า เขามีกรรมวิธีของเขาอ่ะให้เป็นให้ไก่มันให้ไข่มันเป็นฟองสีขาวได้อะค่ะเพื่อนๆ นะคะใส่ไข่ลงไป ใส่ผัดซีอิ๊วด้วย เอบอกนะเพื่อนๆชอบกระเทียมใส่กระเทียมลงไปนะ ส่วนเอไม่ใส่นะเพราะลุงฮันแกไม่ชอบเอจะเอาไข่มาไว้ตรงนี้ก่อน ผัดเนื้อก่อนเนื้อที่เอหมักไว้อะนะคะเพื่อน ผัดจนกว่าเขาจะสุกแล้วนะคะ ก็แล้วแต่สูตรใครก็สูตรคนนั้นแหละนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูว่าเอใส่ส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ นะเดี๋ยวระหว่างนี้ก็พักสักครู่หนึ่งก่อนนะ ให้เขาสุกก่อนนะเพื่อนๆมาค่ะ เขาสุกแล้วนะ เอาข้าวลงไป ใส่หอมใหญ่ แล้วก็จะมีต้นหอมกับ มะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมี ซีอิ๊วหวาน หรือซีอิ๊วดำนั่นเองซีอิ๊วดำหวานนะคะ แล้วเอก็จะโรยเกลือนะคะ โรยเกลือที่ข้าว แล้วก็จะใส่พริกไทย นะคะ อันนี้ก็จะใส่ผงชูรส1ช้อนชา ให้ได้รสชาติที่กลมกล่อม ลงไป ใส่ซีอิ๊วขาว นิดนึง มา เดี๋ยวเรามาคนกัน นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาคนกัน เดี๋ยวให้เขาแห้งแป๊บนึง ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกัน ให้ข้าวเขาแห้งแป๊บนึงก่อน ค่ะนี่ข้าวเขาเริ่มแห้งแล้วเนาะ ใส่ เมื่อกี้เอชิมไปแล้วนะคะรสชาติก็ โอเคนะคะเพื่อนๆรสชาติข้าวผัดนี่โอเคเลย นะคะ เดี๋ยวพักให้เขาแห้งแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยมาเอาขึ้นกัน นะคะพักสักครู่ก่อน นะคะ ข้าวแห้งแล้ว ข้าวแห้งแล้วอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะใส่ นะคะ ต้นหอมไปเลยค่ะ ลุงฮันนี่มานอนข้างล่างตอนเอทำกับข้าวแล้วแกก็ไม่ให้เอเสียงดังแล้วแกก็ บอกอย่าทำกับข้าวชุนๆนะ <laughs> แกจะทานกับเพื่อนแกอาหารไทยแล้วแกก็ไม่ให้เราทำแบบอย่างเช่นแบบว่ากระเทียมอะไรอย่างเงี้ยชุนๆตลกดีอะลุงนั้น <laughs> ตลกไหม เสร็จแล้วค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวมาตักใส่จานนะ ตักใส่จานกันนะคะ ชามใหญ่ดีค่ะเอาชามใหญ่ไหม ในระหว่างนี้ให้เขากระจายแป๊บนึง อยู่ไหนนะ ไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะข้าวผัด เพื่อนๆจะใส่เนื้อจะเป็นข้าวผัดเนื้อข้าวผัดไก่ ข้าวผัดแหนม ข้าวผัดหมู หรือข้าวผัด อะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบ นะคะใส่ได้ตามใจเพื่อนๆเลย นะคะ เดี๋ยว เอไม่ได้จัดจานนะคะเพราะว่า เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนซีลุงฮันยังไงก็ได้ ปกติเราจะจัดจานด้วยผักด้วยแตงกวาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนลุงฮันเขาไม่กินแตงกวา ก็ ไม่ต้องจัดจาน นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัด อีกหนึ่งเมนู เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นผัดซีอิ๊ว นะ ต่อไปก็จะเป็น เสร็จแล้วค่ะข้าวผัด ผัดหมูนะ หาหมูเจอไหมนี่ไงหมูเยอะ นี่ เนี่ยค่ะ เนี่ย ถ้าฝีมือเอไม่อร่อยก็ไม่รู้ฝีมือใครจะอร่อยนาน ไม่มีใครเกินเลยยกยอปอปั้นตัวเอง นะคะ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปจัดจานว่าจะไม่ฮ่าฮ่า จัดถาดสิแล้ว <laughs> เห็นไหมเพื่อนๆจัดถาด <laughs> ตอนแรกก็จัดถาดก็ไม่ได้จัดอะไรยากนะคะแค่เอาผักมาเรียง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 กันแค่นั้นนะคะก็ได้ถาดที่สวยงามแล้วค่ะจริงๆแล้วตอนแรกว่าจะไม่จัดแต่ว่าจัดหน่อยก็ได้เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าพี่เอ <laughs> พี่เอไม่ยอมดีไซน์เมื่อก่อนตอนใหม่ๆนะเอดีไซน์หรูๆนะคะเพื่อนๆตอนหลังมาโอ้ยก็แบบเริ่มจะทำตัวแบบธรรมชาติขึ้นน่ะคือไม่ค่อยจัดอะไรไง เมื่อก่อนน่ะทำโห เพื่อนๆไปดูคลิปเก่าๆเอนะเอจะจัดจานให้สวย นะคะไปแล้วค่ะขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวแลนแดนหรรษาบายพิงนะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปผัดซีอิ๊วนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย